สามหนุ่มวง TRINITY ครับบอยแบนด์แสนฮอตนะแห่งสังกัด 4NOLOGUE นะซึ่งสมาชิกก็ประกอบด้วย น้องเติร์ด น้องปอร์เช่ แล้วก็น้องแจ็คกี้นะฮะล่าสุดก็มีการเปิดตัว TRINITY Exhibition ครับเอาใจแฟนคลับ แล้วก็เปิดโอกาสให้เหล่า Twilight นะฮะแฟนคลับของวงได้มาทำความรู้จักกับ 3 หนุ่มกันให้มากขึ้น เพราะว่าในนิทรรศการเนี่ยก็จะมีทั้งภาพชิ้นงานรวมไปถึงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ 3 หนุ่มเนี่ยสวมใส่จริงในมิวสิกวิดีโอนะเพลง Life Ain't Over ครับซึ่งเป็นเพลงไตเติ้ลจากอัลบั้มเต็มครั้งแรกของ 3 หนุ่ม TRINITY ครับที่เพิ่งจะจัดแถลงข่าวเปิดตัวอัลบั้มเต็มครั้งแรก พร้อมโชว์เด็ดนะท่ามกลางวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานคร และแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงพลุกว่าพันนัดอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ สำหรับแฟนๆที่สนใจเข้าชมงานขออภัยครับ สนใจเข้าชมงานนิทรรศการ TRINITY Exhibition ของ 3 หนุ่มนะ เติร์ด ปอร์เช่ และแจ็คกี้นะฮะงานนี้ก็จัดกันที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น1นะสามารถเข้าชมกันได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ